สร้างนิสัยใหม่ง่ายๆด้วยกฎ 2 นาที ทไวล่าทาร์ปที่เป็นนักออกแบบท่าเต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ได้รับรางวัล Genius Grant รวมไปถึงเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์นักเขียนที่ได้รับรางวัลโนเบล ก็ได้ใช้เทคนิคนี้ และคนที่ลดน้ำหนัก 45 กิโลได้ก็ใช้เทคนิคนี้ในการเริ่มนิสัยง่ายๆ อยากรู้ไหม เขาบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากจะเริ่มนิสัยใหม่ ส่วนใหญ่มันไม่สำเร็จเพราะว่าเราเริ่มด้วยสิ่งยากๆ เช่นการไปออกกำลังกาย 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หรือว่าการที่คุณพยายามจะเขียนหนังสือให้เสร็จจนมันกลายเป็นเรื่องเครียด กฎ 2 นาทีนี้บอกไว้ว่าให้เริ่มทำจากสิ่งที่ง่ายๆ และมันจะกลายเป็นกิจวัตรทไวล่าทาร์ปเนี่ยที่เป็นนักออกแบบท่าเต้นระดับโลกเนี่ยเขาบอกไว้ว่ากิจวัตรทุกเช้าของเธอคือการตื่นนอนมาตี 5:30อาบน้ำแต่งตัวและโบกแท็กซี่เพื่อไปโรงยิม 2 ชั่วโมง คุณคงคิดว่าการที่เธอประสบความสำเร็จคือการที่อยู่ในโรงยิม 2 ชั่วโมงใช่ไหมเธอบอกว่าไม่ใช่ มันคือการที่เธอโบกแท็กซี่ การที่เริ่มด้วยอะไรง่ายๆ เช่น คุณต้องการวิ่งให้เริ่มด้วยการผูกเชือกรองเท้าทุกวัน ถ้าคุณอยากจะเริ่มเขียนหนังสือ คุณลองเริ่มที่จดบันทึกง่ายๆประจำวัน ถ้าคุณอยากจะเริ่มนิสัยอ่านหนังสือ คุณอาจจะเริ่มอ่านหนังสือวันละ1หน้า เหมือนอย่างคนที่เขาลดน้ำหนักได้ 45 กิโลที่เอากฎ 2 นาทีที่หนังสือเล่มนี้แนะนำไว้ นะหนังสือเล่มนี้ชื่อ atomichabits ได้รับรางวัล New York Times Bestseller ของเจมส์ เคลียร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนานิสัยระดับโลก เขาบอกไว้ว่าคนคนนี้นะ เริ่มต้นง่ายๆ ไปยิมทุกวัน แค่ไปยิมนะ อยู่ในยิมวันละ2นาที ไม่เกิน2นาที แล้วก็ออกมา แล้วก็ออกมา พอเขาอยู่ไปสักพักหนึ่งเขาเริ่มรู้สึกว่าอยู่ให้นานหน่อยก็ได้ จนกลายเป็นค่อยๆเริ่มออกกำลังกาย จนเสพติดการออกกำลังกายจนน้ำหนักลด 45 กิโล ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ เล่มนี้ดีมากนะ ชื่อเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เคยเป็นนะ ใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้มีโปรโมชั่นลดราคาด้วย มีเทคนิคมากมายที่เราใช้ในการเริ่มต้นนิสัยดีๆ ด้วยวิธีที่ง่ายๆ ที่คุณก็ทำได้ทันที อยากจะเริ่มนิสัยใหม่อะไรกันบ้าง ลองเล่าให้ฟังหน่อย แล้วก็เขียนด้วยว่าเราจะเริ่มยังไงด้วยกฎไม่เกิน 2 นาทีนี้ค่ะ